สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงาน HMSTHAILAND นะครับ จะมารีวิวนะครับ การติดตั้งนะฮะ แล้วก็การใช้งาน Carplay นะฮะ อันนี้ติดตั้งในรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ไอ นะครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ ระบบ การทำงานของรถทุกอย่างก็ใช้ได้ปกตินะฮะ <coughs> โอเค เดี๋ยวมาลองใช้งานกันนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อ Carplay นะฮะ โดยการเชื่อมต่อ Carplay ก็ เวลาสลับสลับโหมดอะไรเงี้ยนะฮะ <coughs> ให้เลือกมัลติมีเดียก่อนนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ เลือกเลือกเข้าไปที่ <coughs> external device นะครับ เลือก เอ ยู เอ็กซ์ font นะฮะ <coughs> หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มเมนูค้างไว้นะฮะ โอเค ค้างไว้ มันก็จะมาเป็นหน้านี้นะครับ โอเค อันนี้หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะฮะ หน้าจอโทรศัพท์ก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ เราก็สามารถเก็บ ใช้งานโทรศัพท์เลย แล้วก็ การใช้งาน Carplay เนี่ย ก็เหมือนมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็ ไปดูแผนที่นะครับ อย่างการใช้งานแผนที่เองเนี่ย ก็สามารถสั่งงานโดยเสียงนะฮะ อย่างเช่นเราจะไปที่ไหนนะฮะ เราก็สามารถ เลื่อนมาที่รูปไมค์นะครับผม รูปไมค์ กด enter เข้าไป แล้วก็สั่งงานโดยเสียงเลย อย่างเช่นจะไปเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ นะฮะ เอาใหม่นะครับ เชียงใหม่ อ่า อันนี้ก็มันก็จะพาเราไปที่เชียงใหม่เลยนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ อันนี้ก็พร้อมเดินทางนะครับผม และทีนี้เนี่ยระหว่างเดินทางนะก็สามารถฟังเพลงไปด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ Joox นะฮะ ไปที่ Joox นะครับ เรียกขึ้นมาอย่างนี้ดีกว่า นะ อันนี้คือ Joox นะครับผม กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ library ของเราหรือว่า search หาก็ได้นะครับผม เนี่ย เลือกทุกเพลงนะฮะ เปลี่ยนเพลงจากพวงมาลัยก็ได้นะครับ อันนี้ใช้ใช้ปุ่ม control เนี่ยจากจากพวงมาลัยก็ได้นะฮะสำหรับ บี เอ็ม นะสำหรับ บี เอ็ม สามสองศูนย์ ไอ คันนี้นะฮะ เนี่ย เป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะครับ